ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอปอพารวยปอยีไตนะครับผมครับวันนี้เราอยู่ ที่วัดนะฮะวัดอาจารย์คมนะครับผมครับวันนี้เรามาเจอคุณแม่นะครับที่สื่อพญานาคได้นะครับ เอฟ ซี ครับสามารถมองเห็นพญานาคนะฮะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับคุณแม่ก็เล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วนะครับผมว่าคุณแม่เนี่ยได้เห็นพญานาคนะครับขึ้นนะฮะ หลังจากที่ไป ปฏิบัติ ธรรมหรือว่าอย่างอะไรประมาณนี้แหละฮะ ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของคุณแม่ดีกว่าอันนี้ย้ำนะฮะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมแนวทางของคุณแม่ชุดต่องวดจะเป็นตัวไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมรับฟังพร้อมๆกันครับผมเดี๋ยวตามแอดมินมาครับว่าคุณแม่พบเจอพญานาคแบบไหนหรือว่าเป็นฝันหรือว่าเจอจริงๆนะฮะ ไปตามมาครับผม ครับแม่ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่สุภาพภูวันเพราะว่าแม่ไปนั่งอยู่สมาธิอยู่ เป้าเล่าเลยเนาะ
ค่ะเว้าได้
ครับผม
ค่ะเอาตาม
ค่ะ
เอาเลย
สะดวกแม่
แม่อัน
แม่
เลยแม่
ไปอันนั่งสมาธิอยู่เคียนแม่ไปอยู่เคียน อันไปจำศีลอยู่หันสองปี
เขื่อนทางใดแม่
เคียนอุบลรัตน์จ้ะ
เคลื่อน
ป๊าด แม่เป็นคนทางใดนี่
เอาคนที่บ้านนี่แหละคนศาสตร์เนี่ย
โนนสะอาดนี่
จ้า
ไปนั่งสมาธิอยู่พู้นเลย
เอาแม่ไปจำศีลอยู่หันสองปีแม่
โอ้
วันนี้แม่ก็เลยไปยามมื้อแลงมาแม่เลยไปจำศีล
จ้ะ
นั่งสมาธิอยู่เคียน บัดนี้เลยเห็นปู่พญานาคขึ้นมาหาแม่
อืม
ทั้งเก้าเขียนเป็นสีสีทอง
โอ้
แม่เห็นพญานาค
จ้า
น่ะ เห็นในสมาธิแม่นบ่จ้ะ
บ่ในสมาธิแล้วนะแม่นั่งนี่เพิ่นขึ้นให้แม่เห็นเลย
ป๊าด
แม่นั่งไปนั่งอยู่สมาธิแต่ว่าตัวเพิ่นขึ้นมาแม่ก็นั่งพูดกับเพิ่นอยู่สิล่ะ
อืม อืม
จนได้ถามว่าพ่อเป็นหยังเพิ่นเลยว่าพ่อสุโธเพิ่นว่า
ค่ะ
มาหาแม่ศรีปทุมมาเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
แม่ก็เลยเว้ากับเพิ่นนั่นล่ะบัดนี้พระอาจารย์ซุมนี้เพิ่นบัดนำหาแม่ เพิ่นบ่เห็นแม่แม่ไปอยู่ในเคียนอยู่ใน
อืม
ครับ
นั่นน้ำนั่น
ค่ะ
นั่งอยู่อ่อนเกาะเลย นั่นล่ะก็เลยเห็นเพิ่นก็เลยสัมผัสมันเพิ่นเลยยามมื้อเช้ามาเพิ่นเลยมาบวงสรวง
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นเลยขึ้นให้เห็นอีกเห็นบัดเห็นแตะนางรำอาจารย์อ้วนนี่เราบ่เห็นเราว่าจะ
อืม
อืม
ไปถ่ายรูปออกเลยบ่ได้
อืม
ก็นางรำก็เลยมาบวงสรวงเลยเห็นเพิ่นเลยถ่ายรูปเอา
ครับ
เพิ่นหังบ่เห็นค่ะคือแม่แต่ว่าแม่นี่เพิ่นขึ้นมาโตตรงหน้าแม่เลย
ค่ะ
ไปนั่งสมาธินั่น
แม่มางานบวงสรวงนี่แม่ฝันบ่เมื่อคืน
แม่บ่ฝันก็ยังว่าฝันเห็นแต่แต่มอมันปลาตัว
อ๋อฝันเห็นพระ
<laughs> เราเมาว่าสั้นจ้า
ฝันเห็นพระปาโต
แม่นเพราะว่าเพิ่นเมาเหล้าจากพอสุโธว่าสั้น
อืม
วันนี้อีพอมาเอาเหล้ามาให้เรากินเราเลยเมา
โอ
ค่ะ
วัน้นี้แม่เลยไปเอาลูกกูคือได้เมาเหล้าสันเลยวางสิ
อืม
ครับ
ก็เลยไปโปกผ้าให้ลูกย่านคนมาเห็น
โอ้ลูกชายแม่บวชเป็นพระ
อืม
นี่แหละผู้นี้ละ
โอ้ แม่เอาเลยฝัน
มอมมอม
เอิ้นหม่อมแม่นบ่ค่ะ
จ้า แม่นจ้า
ฝันว่าเพิ่นปาโต
มอม เออฝันว่าเราปลาตูก็เลยมาแก้ให้เราฟังแต่มื้อเช้านี่ล่ะ
จ้าเพิ่นอายุเท่าใดล่ะแม่
ถามเราตัวนั้นแม่ก็จื้อบ่ได้เนาะ
<laughs> อายุเท่าใดค่ะ ผู้นี้บ่
วันหาจ้ะห้าสิบกว่าปีห้าสิบสาม
อาอาจารย์อายุเท่าใดจ้า
โอ้ห้าสิบหกแล้ว
ห้าสิบห้าห้าสิบหก
ห้าห้า
จ้าโอ้
ห้าห้าห้าหก
ห้า
แม่ต้อง
โอ้ห้าสิบห้าย่าง
สิบห้าย่างห้าสิบหก
จ้า
แม่สิตีเป็นตัวใดคันตีความฝัน
โอ้ยแม่สาธุแม่พ่อบ่ให้แม่ตีเลขแม่
อืม
เพิ่นบ่ให้แม่สัมผัสกับเลขได้เลย
โอ้
คันคันแม่หูจักนี่คือคือหายไป
อืม
ถามเล่าโลดแม่คันแม่หูจักนี่คือบ่ได้
ซื้อเด่นแม่ซื้อหยังล่ะจ้ะ
อืม
แม่สุภาพ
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 จ้าผู้วัน
คือแม่สามารถเห็นพญานาคได้นะครับนั่งเห็นเลยเหรอครับแม่
จ้านั่งสัมผัส จ้าฉันไป
ไม่ได้ไม่ไม่ได้ฝันใช่ไหมครับ
ว่าฝันฉันไปนั่งสมาธิแบบนี้แหละ
เออ
อยู่อยู่ก้อนหินก้อนใหญ่ๆนั่น
ครับ
เพิ่นก็นำหาเพราะว่าตะเวนมันขึ้นมืดแล้วเจ้า
ครับ
ก็เลยนางเพิ่นก็เลยขึ้นมาหาแม่
เป็นคนยังกลายเป็นพญานาค
อื
อืม
ม
เป็นหยังกะ
บาดนี้ มือรุ่นมา
นี่เด้อเอาโซ่ขึ้นแน่แม่ตั้งขึ้นแน่แม่
ก้อนตัวทอใหญ่กว่านี้ติดไปเกี่ยว
โอเค
ไปเกี่ยวเพิ่นนั่นน่ะ
นั่นละ
อืม
เกี่ยวลักเสานี่มองเล่าอยู่นี่จนเขาย่านตัวบักไง
โอ
เป็นเป็น้งูใหญ่งูดำแหม
ครับ
เพิ่นว่าอั่นซุ่มกระเทยเพิ่นย่านไห้แล่นหนีเนาะคนอยู่เชียนนั่นล่ะ
เป็นแนวทางแม่สุภาพฝันห้าสิบห้าห้าสิบหกเนาะอายุแล้วเนาะ
จ้าตัวละห้า
โอ้แสดงว่า
แต่แม่นี่ได้เจ็ดสิบเจ็ดปีแล้ว
โอ
แม่เจ็ดสิบเจ็ด
้
จ้า
วันนี้แม่มาร่วมงานบุญกฐินเหรอครับผม
จ้า มารวมงานอาจารย์คมเพิ่นไปนำไปเอา
อื
เพิ่นนั่นโทรให้มาซอยงานเล่าก็เลยมาแม่อยู่บ้านหนองกรุงพุ่น
ม ครับ
แม่ก็บ่มีคำสิเว้าดอกลูกเพราะว่าแม่ได้
แม่สิบ่ตีเลขได้เห็นบ่
เพิ่นเพิ่นบ่ให้แม่ตีแม่ลูกล่ะ
โอ
อ้าว้
คันตีก็คือ
แต่ว่าแม่บอกแม่นตลอด
จ้ะนั่นผู้นั้นน่ะเป็นผู้อั่นเฮ็ดเลขได้แต่ตัวแม่นี่เฮ็ดบ่ได้ดอกแม่นเห็นก็หลายไปแม่บ่อยากเว้ามันเป็นจั่งซั้นเพราะว่าที่พอสุโธเพิ่นบ่ให้แม่
อ๋อเป็นแบบปริศนาก็ไม่ได้ใช่ไหมครับแม่
จ้าไม่ได้
คือไม่ได้เลยปู่ท่านไม่ให้เลย
อืมทำอะไรก็ไม่ได้คันเพิ่นสิบอกเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นก็บอกเป็นโตเลย
เอฟซีตีอ่ะ
อ๋อแม่
เออคันบอกบอกเป็นตัวเลย
จ้า
แม่เขียนให้เลยติ
เขียนให้แล้วถามเพิ่นว่าหยังซั่นยามเพิ่นมาเขียนให้แม่บ่รู้สึกดอก
โอ
เพิ่นเขียนให้เป็นโตเลยทั้งสาม
้
ปู่มาเขียนให้เลย
จ้าแต่บ่ให้ฝันให้หยัง
งวดนี้มีห้าห้ากับห้าหกต่องวดไว้ก่อนนะแม่เนาะ
อืม
จ้า
ค่ะ
อ๋อก็คือว่าแม่สามารถเห็นพญานาคได้นะครับผมเห็นเห็นกี่รอบแม่ที่แม่เคยสัมผัสนะครับ
จ้า เห็นเห็นเห็นรอบเดียวจ้าเพิ่นขึ้นมาจ้าเพิ่นขึ้นมาเป็นหนองน้ำแบบนี้มันถึงไงเกียนเคยเห็นบ่เกียนจ้าเกียนอุบลรัตน์นี่ไง
เห็นรอบเดียวเลย อยู่อยู่ในเขื่อน ครับ องค์ใหญ่ไหมครับแม่
องค์ใหญ่ตัวโหบักใหญ่ขึ้นโอ้ยหัวเก้าเกียนเลยเสียงอุ้ยหุยโอ้แม่สันผู้จังนึงก็สิหัวใจวายตายพุ่นแล้ว
เออ
อันนี้แม่ไปเห็นแม่ก็ตั้งสมาธิได้แม่ก็เลยเสย
โอ้เก้าเสียนเหรอครับแม่
จ้าเก้าเขียนเลยบัดก็เลยถามนางถามเพิ่นเพิ่นเลยว่าเพิ่นเป็นพ่อตุโตเพิ่นว่านั่นน่ะมาหาแม่ศรีปทุมมาเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้ก็เลยเห็น
จ้า
ตกใจเลยไหมครับแม่
ถ้ามีตกใจอยู่
เออ
บัดนี้แม่ตั้งสติได้แม่เลยว่าเอ้าพญานาคตัวนี้ว่าซั่น
ครับโอ
แม่ก็เลย้ตั้งจิตได้แม่ก็เลยนั่งถามเพิ่น
โอ้
ก็เลยเห็นเพิ่นล่ะไปอยู่หันสองปีแม่ก็สิเห็นหันล่ะ
ครับ
โอ้สองปี
โอ้แม่แม่ไปจำศีลอยู่ที่นั่นสองปีเลย
จ้าสองปี
แม่ไปเรื่อยๆบ่ค่ะ
ไปเรื่อยแม่ไปปีนี้แม่ก็
เป็นแนวทางนะครับผมของแม่สุภาพนะครับเจอกันครั้งแรกนะครับผมที่งานบุญกฐินเนาะได้ยินประวัติแม่มานานแล้วนะครับว่าคุณแม่เนี่ยสามารถสื่อพญานาคได้นะครับผมทางช่องก็เพิ่งได้เจอเป็นครั้งแรกนะครับผมครับคุณแม่ก็ฝันว่าเอ่อลูกชายนะครับที่บวชเป็นพระเนี่ยนะฮะฝันว่าเมานะครับผมก็แก้ผ้าเดินอย่างเงี้ยนะครับอายุก็ห้าสิบห้า ห้าสิบหกนะครับผมอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะครับแนวทางของคุณแม่คุณแม่ก็ไปนั่งสมาธินะครับผมที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับผมปรากฏว่าก็เจอพญานาคนะครับผมไม่ได้ฝันนะฮะคุณแม่บอกว่าเห็นเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะครับแนวทางนะครับแนวทางต่องวดไว้ก่อนนะครับของคุณแม่สุภาพก็มีห้าสิบห้ากับห้าสิบหกนะครับผมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ